อ่ะต่อไปข้อ 17 นะครับ โอ๊ยเจ็บจังเลย ประโยคนี้ควรใช้เครื่องหมายอัศเจรีหลังคำใด เครื่องหมายอัศเจรีนี่ไงครับ เห็นไหม บ้านเราเขาเรียกว่าเครื่องหมายตกใจนั่นแหละนะฮะเรามาดูกันก่อนในหลักการนะครับ เครื่องหมายอัศเจรีเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะใช้ ข้างหลังคำอุทานนะครับคำอุทานก็คือคำที่เปล่งออกมาแล้ว แสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูด มักอยู่หน้าประโยค และใช้เครื่องหมายอัศเจรีกำกับหลังคำอุทานนะครับ ตัวอย่าง นะฮะ โถอุ๊ย เอาไม่ใช่ อันที่สอง นะฮะ อันนี้คือคำอุทานนะครับ บางครั้งทำอะไรอยู่ไว้แบบเนี้ย ไว้นี่ไม่แมนเลยนะครับ ถ้าครูสันไว้นี่คือยุ่งเลยฮะเดี๋ยวเขามองว่าครูสันไม่แมนอีกนะครับอ่ะคำอุทานนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายอัศเจรีตามหลังอยู่เสมอนะครับ แล้วถามว่าโจทย์เขาถามว่าโอ๊ยเจ็บจังเลย ประโยคนี้ควรใช้เครื่องหมายอัศเจรีเนี่ยตามหลังคำใดแล้วเราก็ต้องมาดูก่อนว่าคำไหนเป็นคำอุทาน ก็คือคำว่าโอ๊ยใช่ไหม คำว่าโอ๊ยกขคงเนี่ยข้อไหนตอบโอ๊ยก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะครับ เราสามารถตอบกอไก่ได้ทันทีเลยนะครับ จังเลยเจ็บจังเจ็บมันไม่ใช่คำอุทาน เห็นไหมกอไก่นี่มันเป็นคำอุทานคำอุทาน เจอโจทย์แบบนี้นี่หวานหมูเลยนะครับ ไปเสร็จกาเสร็จที่ผ่านข้อถัดไปได้เลยเนาะทั้งนี้ทั้งนั้น นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจกับเรื่องความหมายแล้วก็ความชัดเจนในเรื่องของคำดีๆนะครับ ถ้าเราไม่ทราบว่าคำอุทานนี่มันคือคำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะ สับสนนะฮะสับสน